สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจ กับลาวสามัคคีเนาะประจำวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ สองกับสี่ ห้ากับเจ็ด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า จับคู่ก็ สอง สี่ สี่ สอง สอง ห้า ห้า สอง สี่ ห้า ห้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ สี่ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด ห้า สี่ สอง เจ็ด แล้วก็ หนึ่ง สี่ สอง ต่อไปสามัคคี สามัคคีนี้มาเข้าทั้งลาวเฉพาะกิจในเรื่องเมื่อคืนนี้ สี่กับเจ็ด หกกับเก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า เด้อ หก เจ็ด สี่ สี่ หก เก้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า หก เจ็ด นะคะ จับคู่ก็ สี่ หก หก สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า หก เก้า เก้า หก นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ สี่กับเจ็ดมาเหมือนกันต่างกัน สองกับห้า หกกับเก้านะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อ สิ้นปีแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ